พอกันบ้างหลังเลยนู่นเล็ก
มึงครับ
เอาเล็กกว่า
กว่าหน่อย
ที่นิวครับ อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้ออก เข้าดงเหมือนเดิมนะครับ ตีมลังครับผม
สวัสดีครับชุดเดิมนะครับ
<laughs> ชุดเดิม
เหมือนเดิม
โอ้โหไอ้นี่ไม่ได้เปลี่ยนชุดแล้วเนี่ยแต่ปั่นแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่หวานแล้ว
โอ้กูถึงว่า
อืมล่อมาล้างแล้วเนี่ย
<laughs> อ่านี่เอาลูกชายมาด้วยครับ วันนี้มาสามคนครับผม
ล่อมาล้างแล้วเนี่ย
นี่ โอ้โหน้ำดีครับผมสวยครับเขาไปตีกันมานะครับ
น้ำดี
แต่ไม่ได้ถ่ายตอนตีครับ ผมมาเดิน เห็นรังนี้ เดี๋ยวผมขึ้นเองครับผม
อ่ะอ่ะถือไว้ไป
อืมเจ้าของช่องขึ้นเองเว้ยโอ้โห มันเต็มเต็มเลยพ่อ
นะ มันได้กิน
ใช่เลย
มันล่อมิ้มเห็นไหมล่ะ
โอ้โหแตกกันได้อะกูก็ดูจนทั่วแล้วนะ
มันลากมิ้มไปกินเห็นไหม
ยังคะ มันมีเชือกเถาอะไรอีกไหม
อืม
นี่มันรู้มันได้กินมิ้ม
โอ้ยกูเอ้ย น้ำดีซะด้วย น้ำยังใหญ่เลย
ไม่เป็นไรนิดนิดหน่อยนะโอ้โหแตกเยอะเลย
เอาลงมาแล้วครับ เละเลยครับผม
นี่นี่
มันเชือกเถามันเยอะครับผมข้างบนนะ นะครับ โอ้แก่ <laughs> เป็นลายฉลุ
นะ
นะครับ
เดี๋ยวเอาบนแปะก็ได้
นะ
ที่อยู่ในกล่องอะ
อ่ะไปเดี๋ยวหาต่อครับผม
ที่หัวน้ำหวานเลี้ยงอะ
เออ
อ่ะมาเจอรังนะครับ มีน้ำครับผม นี่ครับ
นี่
ผึ้งเกาะ
มันจะเป็นตัวน้ำหวาน
แต่คงอาจจะเป็นมิ้มตัวผู้นะครับเพราะหัวน้ำมันโปนไม่เชื่อเดี๋ยวดูได้เลยครับผม อ่ะไอ้หนูตีเลย <laughs> ให้พ่อเขาแยกไปมิ้มไปเก็บแล้วครับสองรังเมื่อกี้นะครับ อันนี้ให้ลูกชายตีต่อ <laughs> ตีมิ้มไม่ใช่ตีต่อครับ เนี่ย หน้ากันนี้ก็เกาะนะครับเนี่ย มันเป็นเหมืองครับเหมืองใหญ่ เหมืองแร่ครับ หัวน้ำใหญ่อยู่ครับรังนี้ดูกันมีอีกเปล่าครับ ที่เหมาะมากเลย ผมเคยมาหาทุกปีครับที่นี่นะครับ
เอาไม่แป้น
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่คอมเมนต์มาหาผมนะครับขอบคุณ มากๆเลยครับแล้วก็ ท่านที่ทำ YouTube นะครับทั้งหมดเลยนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม ก็ ติดตามกันไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม หัวน้ำใหญ่จริงไหมดุไง ฮะ โอ้ถุงย่ามไหม <laughs> เออไปติดอะไรแสดงว่าดับไม่สนิท
ไอ้ ลูกไฟหล่นใส่ดิ
เออดีนะไม่ไหม้ตัว <laughs> เนี่ยกาบมะพร้าวพอมันอยากใช้ก็อย่างนี้เนี่ยมันจะไปติดในถุงย่ามอีกทีเหมือนพ่อปีที่แล้วอ่ะ ดับไม่สนิทแล้วไปใส่ถุงย่ามมาควันชั่วโมงยังเจ อ่าจริงอย่างที่ผมว่าไหมครับ เป็นมิ้มตัวผู้นะครับผมดูรู้เลยนี่ครับผมหัวน้ำใหญ่ ลักษณะ มิ้มตัวผู้นะครับ คือยังไงอะ เนี่ยครับหัวน้ำจะใหญ่ผิดปกติกว่าเขา นะครับ จะใหญ่กว่ามิ้มทั่วไปหัวน้ำนะครับ ผมก็ยังสงสัยทำไมมันใหญ่กว่าเขา เนาะเขาสร้างมาอย่างเงี้ยอ่ะนี่ครับกลางผัก อ่ะไปครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ล่ำลา นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ <coughs> เพิ่งจะมากันในมิมสองสามรังเนาะ <coughs> ยังไม่ได้ไปที่อื่น เดี๋ยวก็จะเข้าที่อื่นต่อ นะครับ คลิปคลิปนี้ก็ล่ำลาแค่นี้เลย นะครับ สวัสดีครับผม ไปครับอ่ะถือ ใหญ่ครับผมหัวน้ำ ใหญ่กว่าลังครับ ไปครับ